างนะครับ แล้วก็เห็นความมีมิตรจิตมิตรใจที่ดีของพี่น้องชาวต่างจังหวัดรับกลับบ้านแล้วก็ไปรักษากัน ซึ่งต้องขอขอบพระคุณแทนผู้ใช้แรงงานแทนผู้ที่กลับบ้านนี่คือน้ำใจของคนไทย น้ำใจของผู้ที่เป็น
ถ้ารัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม คนไทยจะโหยหาที่พึ่งสุดท้าย นะครับถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มคนบางพวก นะครับที่พยายามต่อต้านว่าไม่ใช้พระราชอำนาจไม่เอาคนนอก จะต้องเอาคนในจะต้องเอาพวกฉันพวกตัวเอง มาเป็นผู้บริหารมาเป็นรัฐบาลเท่านั้น และจะเอาพวกฉันเท่านั้นมานะครับ ก็ตามนะ ในประเทศญี่ปุ่นในขณะที่พระจักรพรรดิเนี่ยขึ้น ดำรงตำแหน่งพระองค์ใหม่ ก็มีเหตุการณ์การต่อต้านเกิดขึ้นแต่ประเทศญี่ปุ่นก็สงบ ถามว่านักยุทธศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยคิดไว้หรือไม่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น จนถึงวันนี้ มิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ได้ไล่แผ่นดินอยู่ ทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรคจะมารวมกันเป็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นประเด็นที่ เรียกว่าเป็นสถานการณ์ นะครับที่จะมาอธิบายหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์ ว่าไกลคือที่พึ่งสุดท้ายในยามสถานการณ์วิกฤตที่สุด ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะทางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งม็อบ ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยในระหว่างนี้
เอาผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับในกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันหกสิบเก้า คนเนี่ยนะครับมาดูก็จะเห็นนะครับช่วงที่พีคกราฟ ซ้ายบนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลข หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีนี่โด่งเลยนะครับเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีก็รองลงมานะครับ แล้วก็เป็นชายมากกว่าหญิง ห้าสิบหก ต่อ สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ มีโรคประจำตัวที่เป็นกราฟวงกลมซ้ายมือล่างเนี่ยนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับทั้งสูงอายุทั้งมีโรคประจำตัวก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นความดันเบาหวานไขมันในเลือดสูงนะครับไล่เรียงกันมาใน สองสาม อันดับนี้นะครับอ่างนะครับแล้วก็เห็นความมีมิตรจิตมิตรใจที่ดีของพี่น้องชาวต่างจังหวัดรับกลับบ้านแล้วก็ไปรักษากันซึ่งต้องขอขอบพระคุณแทนผู้ใช้แรงงานแทนผู้ที่กลับบ้านนี่คือน้ำใจของคนไทยน้ำใจของผู้ที่ เป็น ญาติญาติกันทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็ผมเห็นภาพในฐานะผมเองก็เป็นผู้ตรวจราชการอยู่ที่เขตสุขภาพที่สิบนะครับก็มีหลายจังหวัดทั้งอุบลราชธานีศรีสะเกษขออนุญาตเอ่ยนามในจังหวัดที่รับผิดชอบต้อนรับพี่น้องที่เป็นชาวแรงงานอย่างดีนะครับบางคนก็ถือใบตรวจไปไปขอเอ่อรับการรักษาในโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลก็เปิดเตียงให้ได้นอนได้ตอนนี้ภายใน ไม่กี่วันนี้สัปดาห์หนึ่งเนี่ยครับเตียงทั้งหลายที่มีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ใช้ไปประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพี่น้องชาวสาธารณสุขที่อยู่ต่างจังหวัดก็ มีกำลังใจเต็มที่นะครับนอกจากจะมาช่วยเหลือชาวกรุงเทพมหานครแล้วยังช่วยเหลือคนในจังหวัดของเขาด้วยขอพวกเราส่งแรงกายแรงใจไปยังพวกเขาด้วยนะครับก็เห็นความเหนื่อยยากและลำบากตรงนี้ของคนทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งเราก็เป็นคนไทยด้วยกันขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ดูแลคนไทยในทุกๆที่นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วยเหมือนกันนะครับบางที่บางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่เป็นต่าง เป็นคนที่เป็นต่างชาติเพื่อนบ้านของเราก็ไปรับการรักษาพวกเราก็ดูแลให้นะครับ มาที่ตัวเลขของทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้รายงานว่ายังเป็นคงที่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดของคลัสเตอร์นะครับแล้วก็จำนวนเขตอยู่ที่สี่สิบหกเขตนะครับผมขออนุญาตได้ ให้เห็นภาพ เป็นแผ่นสไลด์ซึ่งได้มีการสรุปรวมมานะครับตัวหนังสือจะเล็กลงสักนิดหนึ่งนะครับขออภัยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้อาจจะได้ให้ทางสื่อมวลชนได้กรุณานำไปเจาะแล้วก็ลงข่าวแล้วก็ติดตามได้นะครับว่าชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราเปิดเผยแล้วก็ต้องการให้การมีส่วนร่วมในระดับของทั้งเขตและกลุ่มเขตทั้งหลายได้ช่วยกันนะครับมีทั้งสีแดงสีเหลืองและสีเขียวนะครับไปอยู่ที่สิ่งต่างๆนะครับในต่างๆเหล่านี้ ส่วนของจังหวัดต่างๆขออนุญาตไปที่กลุ่มที่มีคลัสเตอร์ใหม่ๆนะครับเช่นเคยที่ได้เคยรายงาน สมุทรปราการยังเป็นของเดิมนะครับสมุทรสาครนะครับเป็นโรงงานอาหารกระป๋องที่อยู่ที่อำเภอเมืองและก็โรงงานเสื้อผ้าของอ้อมน้อยเป็นคลัสเตอร์ใหม่ซึ่งเจอประมาณสองหลักนะครับสิบสาม สิบสี่และห้าสิบสามตามลำดับนะครับ ส่วนปทุมธานีสงขลายังเป็นคลัสเตอร์ต่อเนื่องของเดิมนะครับปทุมธานีค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มก้อนใหญ่สองร้อยแปดสิบหกนะครับที่ตลาดไทยจะสังเกตนะครับว่ายังมีของเก่าแล้วยังกลับมาใหม่ได้อันนี้ต้องช่วยกันดูด้วยนะครับเพราะว่ามาตรการการรักษาความสะอาดอะไรต่างๆของแต่ละตลาดนั้นเป็นอย่างไร ส่วนสิบสองจังหวัดก็ยังเป็นสะสม เพิ่มขึ้นใหม่และทำให้สามสิบสามทำให้สะสมอยู่ที่แปดร้อยหกสิบแปดชลบุรีมีคลัสเตอร์ใหม่อยู่ที่ศรีราชา นะครับ เป็นโลจิสติกบริษัทโลจิสติกนะครับแล้วก็นครพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นคลัสเตอร์ใหม่อยู่ที่ตลาดวังน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเรื่องตลาดตลาดตลาดจะเห็นเน้นย้ำนะครับว่าต้องขอความร่วมมือยังวนกลับไปกลับมาได้ซึ่งก็เป็น อย่างที่บอกว่าอีกสักพักหนึ่งที่ทาง ทางคณะกรรมการวิชาการนะครับหรือที่เราเราได้ยินว่าทาง ประเทศสิงคโปร์ก็มาพูดนะครับว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะครับการที่จะเห็นว่าตัวเลขจะให้เป็นศูนย์เนี่ยคงเป็นไปได้ยากแต่ว่าถ้าเจอแล้วเราจะจัดการควบคุมโรคนี้ให้อยู่ในพื้นที่จำเพาะพื้นที่จำกัดนั้นอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเห็นปรากฏการณ์นอกจากในแรงงานแล้วในตลาดก็ยังกลับมาอีกนะครับ สุราษฎร์ธานียังเป็นศูนย์ฝึกตำรวจนะครับสระบุรียังเป็นที่เดิมนะครับลพบุรีที่เดิมนะครับส่วนของตากนะครับมีโรงงานเสื้อผ้าเพิ่มขึ้นมาอีกโรงงานหนึ่งนะครับอันนี้อีกสามสิบสามรายนะครับกระบี่นี้ยังเป็นโรงเรียนยังเป็นที่เดิมนะครับฉะเชิงเทราอันนี้เป็นแคมป์ก่อสร้างอีกนะครับอันนี้เป็นจุดใหม่อีกสิบแปดรายนะครับ ก็ ที่ประชุมเมื่อเช้านี้ทั้ง อี โอ ซี และทางสบก สบคนะครับก็ได้ รับทราบแล้วก็ พูดถึงความห่วงใยในกรณีของ การที่มี ผู้ป่วยจำนวนมากร้อง เรียกเรียกว่ามีความ ต้องการเตียงแล้วก็ยังไม่เพียงพอนะครับก็ได้รับทราบถึงมาตรการของการที่ต้องปรับเตียงสีเหลืองและสีแดงให้ใช้อยู่กับทางโรงพยาบาลที่ได้รับเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็น นะครับสถานการณ์โควิดที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การรายงานของสบค นะครับมีทั้งการบาดเจ็บล้มป่วย การตาย จำนวนมากและทำนิวไฮรายวัน แบบน่ากลัว รัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีก็ตัดสินใจพลาด ไปเปิดภูเก็ต เพื่อให้ล้อกับเรื่องของสหภาพยุโรปที่ทำการเปิด นะครับสิ่งที่ตามมาก็เกิดจุดเสี่ยง แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ ต้องเป็นบุคคลที่เสี่ยงติดโควิด สิบเก้า ต้องทำการกักโรค คนที่ร่วมงาน นะครับการเปิดที่ภูเก็ต เซนต์บ็อกเนี่ยก็ติดโควิด สิบเก้า เละ จุมเปะ นะครับ ที่สำคัญม็อบก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับคราวนี้ก็มาทุกกลุ่มมาทุกสี มากันทุกพวก เหลือเพียงทุกพรรคการเมืองนะฮะทุกพรรคการเมืองที่ว่าก็เหลือเพียง สามสี่ พรรคการเมืองเท่านั้น นะครับ ที่พร้อมจะพลิก เปลี่ยนกระแส นะครับทำให้รัฐบาลนั้นอยู่ยากขึ้น นะครับตอนนี้สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นถ้าหากวิเคราะห์คนก็วิเคราะห์เป็นสองแนวทางรัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ส่วนหนึ่งก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก อีกส่วนหนึ่งก็เรียกร้องให้มีนายกคนนอก นะครับกระแสตอนนี้กำลังเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวของม็อบในขณะที่รัฐบาลก็ไม่ลาออกพลเอกประยุทธ์ก็บอก นะครับเขาจะสู้ยิ่งไล่เขายิ่งจะอยู่ แต่ คนกลับล้มป่วยและก็ตายมากขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเราคงเห็น นะครับว่าสถานการณ์มัน แย่ลง กองเชียร์ กลายเป็นกองต้าน มิตร กลายเป็นศัตรู สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยถ้า ไม่นำหลักคิด ของสหรัฐอเมริกามาใช้ในประเทศไทย นะครับ บางคนอาจจะไม่ทราบว่าหลักที่กำลังใช้ตอนนี้เป็นหลักคิดในการแก้ไขปัญหาสหรัฐอเมริกา โดยยึดวัคซีนเป็นสำคัญซึ่งเป็นหลักคิดที่ผิดนะฮะ ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช้มาก่อน หวังว่าวัคซีนจะเป็นตัวแก้ไขปัญหาทุกอย่างซึ่งจนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ เป็นเพียงการโฆษณาชวนเชื่อ วันครบรอบวันชาติสหรัฐอเมริกาที่ประกาศบอกว่าเตรียมพร้อมที่จะประกาศชัยชนะ นะครับโควิด สิบเก้า จากสงครามโควิด สิบเก้า แต่ปรากฏว่า สหรัฐก็ยังไม่สามารถทำได้ นะครับนั่นหมายความว่า มาตรการที่เราใช้นะครับยังคงมีความจำเป็นตอนนี้ประเด็นที่หัวข้อที่น่าสนใจก็คือว่า ใครคือที่พึ่งสุดท้ายนะครับในยามชาติวิกฤตที่สุด ประเทศ ที่มีประธานาธิบดี นะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีบริหารไม่ได้ทุกคนก็จะมุ่งหวัง นะครับไปที่ประธานาธิบดีเป็นสำคัญ นะครับ ประเทศ ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับไม่ว่าจะเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ นะครับไม่ว่าจะเป็นเขมร ก็จะมุ่งนะครับหวังที่พึ่งสุดท้ายไปที่พระมหากษัตริย์ ถามว่าประเทศไทยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มากี่ครั้งแล้วหลายต่อหลายครั้งจนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ตั้งแต่อดีตยาวจนถึงปัจจุบันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งไม่ว่าก่อนหน้านั้นนะเฉพาะราชวงศ์จักรีอย่างเดียว ยาวมาจนถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์ ก็จะ เป็นที่พึ่งสุดท้ายทุกครั้งไป ทำให้ประเทศไทยนั้นเกิดความมั่นคงมาได้ ยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์พฤษภาธมิฬ นะครับที่สุดท้ายคนที่แก้ไขปัญหาก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีวีรบุรุษประชาธิปไตยที่ถูกยกย่องก็คือดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ นะครับในยุคสมัยนั้น เหตุการณ์หกตุลาสิบสี่ตุลายุคถนอมยุคประภาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับที่มาแก้ไขปัญหา ให้กับประเทศไทยให้ประเทศผ่านพ้นไปได้ ในคราวนี้ นะครับในเชิงสถิติแล้ว ความรู้สึกของประชาชนถ้ารัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม คนไทยจะโหยหาที่พึ่งสุดท้าย นะครับถึงแม้ว่า จะมีกลุ่มคนบางพวก นะครับที่พยายามต่อต้านว่าไม่ใช้พระราชอำนาจไม่เอาคนนอก จะต้องเอาคนในจะต้องเอาพวกฉันพวกตัวเอง มาเป็นผู้บริหารมาเป็นรัฐบาลเท่านั้น และจะเอาพวกฉันเท่านั้นมานะครับ ก็ตามนะ ในประเทศญี่ปุ่นในขณะที่พระจักรพรรดิเนี่ยขึ้น ดำรงตำแหน่งพระองค์ใหม่ ก็มีเหตุการณ์การต่อต้านเกิดขึ้นแต่ประเทศญี่ปุ่นก็สงบ ถามว่านักยุทธศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยคิดไว้หรือไม่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น จนถึงวันนี้ มิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ได้ไล่แผ่นดินอยู่ ทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรคจะมารวมกันเป็นหนึ่งขับไล่พลเอกประยุทธ์รู้ไหมรู้คิดได้ไหมคิดไว้ ประเมินได้ไหมประเมินไว้ จึงเป็นที่มาของการร่างรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งและหมวดสองเตรียมไว้ ซึ่งไม่ได้ร่างโดย นายมีชัยฤชุพันธ์ ไม่ได้ร่างโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ ขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทางออกของประเทศ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมีอย่างไรได้บ้างหนึ่ง ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออก ไม่ยุบสภา ก็สามารถเข้าสู่สภาสรรหาบุคคลที่อยู่ในรายชื่อของสภาได้ เดิมที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี หรือสอง ตกลงกันไม่ได้ก็เอาบุคคลภายนอกเข้ามาก็ได้นะรัฐธรรมนูญเปิดไว้ และที่เขียนในรัฐธรรมนูญ ในหมวดหนึ่งหมวดสองหรือหมวดพระมหากษัตริย์คือประการที่สี่ นะครับ ก็คือเป็นพระราชอำนาจในการแต่งตั้งได้เลย เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจน และรู้อยู่แล้ว ว่าสถานการณ์ของประเทศจะเป็นแบบนี้ ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงมีการเพิ่มพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในรัฐธรรมนูญ ไว้ พอรู้แล้ว ว่ารัฐบาลนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปถูกล่อเร่งล้มเข้าสู่กับดักทางการเมือง รู้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามการเมืองมันมีเวลาของมันนะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะมันมีเวลาของมัน ถ้าหลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ โดยธรรมชาติเลยประชาชนจะเหยหาที่พึ่งสุดท้าย นะครับคือสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาแก้ไข การแก้ไขปัญหาเป็นไปตามรัฐธรรมนูญไหมเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ และสุดท้ายปลายทางยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อหรือจะมีคนใหม่เข้ามาปลายทาง ฟันธง มันต้องใช้ยุทธการไตรรงค์ประเทศนี้จึงจะสามารถกลับเข้าสู่ปกติสุขได้และใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่ระบุไว้ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แค่ไหนที่เมื่อคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรร